แบบอาจจะมี CIA มา recruit เราก็ได้ มีใครมีประท้วงอะไร มีใครจะไปบุกบ้านไบเดนอะเราอยู่นี่ทุกอย่างตอนเนี้ยมันหาด้วยตัวเองได้ มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มหาไหม
สวัสดีค่ะทุกคนโลค่าจาก
สวัสดีครับ
Share Study นะคะ วันนี้เราจะมาทัวร์มหาวิทยาลัย Georgetown กันเรียกได้ว่า
เย้
ใครที่สนใจด้านการเมืองการปกครองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศห้ามพลาดเลยเพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้เด่นเรื่องนี้ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยกัน แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีทุกคนไม่เจอกันตั้งนาน ชื่อดิวนะ เป็นทุนคิงปี 2565 แล้วก็มาอยู่ Georgetown เรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแหละ มันมีโรงเรียนชื่อ School of Foreign Service ซึ่งเกริ่นไว้ก่อนเลยก็แล้วกันว่าที่เลือกโรงเรียนนี้เพราะว่า SFS อะหรือ School of Foreign Service อะเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในอเมริกา เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เออแล้วมันก็อยู่ DC ด้วยมัน make sense ตรงนี้คือ main square ของ Georgetown แล้วเราก็จะได้เห็นตึกสำคัญของเราชื่อ Healy Hall เนี่ยคือตึกนาฬิกาเก่าที่มีตั้งแต่ปี 1700 กว่าๆส่วนข้างหน้าเราก็คือจอห์นแคโรลผู้ก่อตั้ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนก่อตั้งมหาลัยชอบชื่อจอห์นกันมันมีอะไรวะ จอห์นแคโรลแล้วก็มีจอห์นฮาร์เวอร์แล้วก็มีจอห์นฮอปกิน เต็มไปหมดเลย ใช่อีกจุดหนึ่งของ Georgetown อ่ะคือมันมีสนามบิน 3 อันที่แบบ surround มหาลัยไว้ว่าเลยจะมีเครื่องบินทุก 5 นาทีอ๋อแต่มันก็มีอีก fact หนึ่งคือ พอเราอยู่ DC แล้วอ่ะบางวันที่เดินมาเรียนอ่ะตื่นมาหรือว่าตอนกลับหออะจะมีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk บินผ่าน เออก็ไม่รู้ว่าไบเดนอยู่ในนั้นหรือเปล่า Georgetown มันเป็นสิ่งที่เรียกโรงเรียนที่เรียกว่า Jesuit School คือโรงเรียนศาสนา ครูส่วนใหญ่หรือว่าแบบศาสตราจารย์เก่าอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเจสุอิตหรือว่าบาทหลวงที่มาให้การศึกษาคน ก็เลยทำให้แบบมีโบสถ์เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามหาลัยเป็นมหาลัยที่แบบต้องเคร่งศาสนา จริงๆอ่ะเราโดนบังคับเรียน theology บังคับเรียนวิชาศาสนา แต่ว่าเขาให้เลือกระหว่างว่าจะเรียน biblical literature เลย หรือ problem of God คือแบบเป็นโรงเรียนศาสนาก็จริงแต่ว่าเขา challenge ความคิดทุกความคิด มันทำให้มีความหลากหลายทางความคิดมาก ๆ ในมหาลัยนี้นะเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์หลักดีกว่าทุกวันอาทิตย์อะโรงเรียนนี้จะ offer mass พวกเจสุอิตคือแคทอลิกใช่ไหมแต่ว่ามันมีทั้งกลุ่มโปรเตสแตนต์ก็มีโบสถ์ของตัวเอง มีคนอิสลามก็มีมัสยิดของตัวเอง คนยิวก็เจอกันทุกวันศุกร์เพื่อฉลองชบาตหรือแล้วก็มีของคนพุทธกับคนพราหมณ์ คือเป็นโรงเรียนที่แบบมีความหลากหลายทางศาสนามากเหมือนกันแบบ very tolerant ส่วนทุกวันอาทิตย์อ่ะนี่ก็เคยมา Catholic Mass มันเพราะมากและสวยมาก ใครที่แบบอยากจะมาทดลองดูว่าศาสนาอื่นเป็นยังไง หรือว่าวัฒนธรรมคนเป็นยังไงก็คือมหาลัยนี้เลยล่ะ ด้วยความที่มันอยู่ใจกลาง DC แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาเรียนอ่ะจะเรียนเรื่องกฎหมายกัน หรือว่าการเมืองการปกครองการต่างประเทศ อย่างมันก็จะมีอย่างเช่นบิลคลินตันอ่ะก็จบที่นี่
อือฮึ
แล้วเราก็ได้นอนหอเดียวกันกับบิลคลินตัน
อืม
ลองดูหันซ้ายหันขวาดู เราไม่รู้เลยว่าคนคนไหนเป็นลูกประธานาธิบดี คนไหนเป็นลูกของ Prince เป็นของ King of Jordan และในปีเราอ่ะ2027อ่ะ มีคนเป็นลูก Prince of Jordan จริงๆ
โอ้โห
อยู่ในคลาสเดียวกัน เรียนการเมือง สุดยอดมาก
networking ด้านแบบ politics เต็มที่
ใช่ ซึ่งมันเลยทำให้แบบมันมีความเป็น DC มาก ๆ เลยเออว่าเมืองหลวงของอเมริกาคือ connection การเมืองแล้วทุกคนอ่ะ ก็จะแบบ give vibe แบบนั้นอ่ะ เออ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ น่าสนใจมากคือเมื่อวานอ่ะ เราเรียนคอร์สเรื่องpolicy and strategy ใช่ไหม แล้ว เหมือนอาจารย์ที่มาสอนอ่ะเขาบอกเขาอยู่ใน diplomatic leave บอกว่าประเทศmy country is calling me เขาเลยไม่ได้มาสอน และคนที่มาสอนแทนเขาอ่ะ คือ เหมือนนายพลของวอชิงตันดีซี area
โอ้โห
มา substitute ให้ แล้วเขาก็เล่าว่า เขาก็เล่าว่าแบบเนี่ยลอง search ชื่อ professor U ใน database สิจะหาไม่เจอ ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดว่าเขาทำงานกับ CIA หรือเปล่า แล้วมันก็มีเรื่องราวของ
ว้าว
Georgetown จริงๆนะว่าแบบเด็กที่ศาสตราจารย์ชอบมากๆ และมี connection มากๆอ่ะ จู่ๆเขาจะมาคุยบอกว่าอยากเข้า CIA ไหม เออใช่ Georgetown อ่ะเป็นมหาลัยที่แบบเออเราพูดเรื่องการเมืองเยอะก็จริง แต่จริงๆ Georgetown specialize หลายอย่างมาก คือมันจะมี School of Public Health กับ Nursing School ซึ่งสมมุติอยากเรียนแพทย์เรียนหมออะปกติมันต้องไปเรียนแบบปโท Georgetown บอกไม่ต้อง มีเข้ามาเรียนได้เลย
โอ้ แบบนี้ก็แบบ med student ตอนปีหนึ่งเต็มเลยป่ะ
มีถ้าเกิดไปอีกโซนหนึ่งอ่ะจะเห็นแบบคนใส่ชุดกาวแบบเดินไปเดินมา แต่ติดป้ายชื่อนักเรียน
โอ้อันนี้คือเป็นแบบไม่กี่ที่ในอเมริกาเลยป่ะ
เป็นเออ ไม่กี่ที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี School of Business Business School ส่วนใหญ่จะเป็นแบบปโทแต่ Georgetown ก็มี Business School ของปตรีเหมือนกัน ซึ่งคือสิ่งที่เรายังกำลังอยากเข้าอยู่คือ การต่างประเทศและธุรกิจมันจะมีคลับเรื่อง consulting โรงเรียนมันค่อนข้างรวยอะเหมือนเขาจะให้ เราประมาณ100,000 ดอล ให้นักเรียนเอาไป invest เอง
แต่น่าจะแบบแข่งขันสูงมากป่ะ
มันเลย มีแบบโอ้ acceptance rate เขาบอกว่าไม่บอก officially นะ แต่คนลือกันว่าอยู่ประมาณ 0.5%
ก็คือยากกว่าเข้ามหาลัยมาก
ยากกว่าเข้ามหาลัยมากๆมันแต่ว่ามันจะได้ประสบการณ์ชีวิตที่หาไม่ได้จริงๆ คือ คิดแบบจะได้เจอ connection ของคนที่ทำธุรกิจหลายด้าน หรือถ้าเราเข้า intern หรือคลับด้านการเมืองอ่ะ อาจจะเจอได้เข้าทำงานกับ senator
ๆอืม
ของสหรัฐได้ทำงานแบบอาจจะมี CIA มา recruit เราก็ได้ ซึ่งครูที่มาสอนเมื่อวานที่เล่าให้ฟังอ่ะ เขาก็เป็นนักเรียนที่นี่ แล้วเขาก็โดนUS Navy recruit ไป
Oh my god แล้วแบบนี้คือถ้าเราไม่ใช่
เอ อ
US citizen อ่ะจะมีโอกาสที่มีหน่วยงานพวกนี้มา
อ่า
recruit ไหม
ซึ่งอ่ะเนี่ยเคยคุยกับอาจารย์เราแล้วว่าแบบ เออเราเป็นคนไทยทำงานพวกนี้ได้ไหมเขาบอกว่าเออก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเราอยากใครอยากไปทำงานในคอนเกรสหรือ White House อะก็ต้องมีสัญชาติอเมริกา แต่จะรู้สึกว่าเด็กอินเตอร์มีโอกาสที่ ดีกว่าก็คือการทำงานด้านแบบแนว แบบ non profit หรือแม้กระทั่ง consulting เพราะว่าอันนี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า อยู่ Georgetown อยู่แล้วอะถ้าเราได้ชื่อ Georgetown ยื่นงานที่ไหนอะ ใน DC เขาก็รับหมด ก็มีอาจารย์เล่าให้ฟังว่าก็มีเด็กอินเตอร์นี่แหละ ได้ไปทำงานกับIMF International Monetary Fund ซึ่งมันก็แบบไม่จำเป็นต้องเป็น US citizen ใครอยากจะ explore internship ที่ไม่ใช่แบบ federal job อ่ะ มันเข้าได้หมดเลย ส่วนเรานี่ก็คือกำลังเล็งสถานทูตไว้อยู่ คือ Georgetown มีสุสานในตัวเอง แต่ว่าเป็น Jesuit Cemetery ก็คือมหาลัยมันมีตั้งแต่ปี 1786 ใช่ไหมคศ 1786 แล้วเหมือนบาทหลวงประจำมหาลัยกับผอมหาลัยทุกคนที่เสียชีวิตระหว่างทำงาน ก็จะมา bury ที่นี่ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ มันเป็นสุสานก็จริง แต่ว่ามองในแง่ดีคือทุกคนในเนี้ยฉลาดหมด มีประสบการณ์ และหลายคนในเนี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่า ใครเคยคุยกับประธานาธิบดีอเมริกา ใครเคยทำงานให้กับใคร เพราะว่าอาจารย์ทุกคนในมหาลัยเนี้ย portfolio น่ากลัวทุกคนเลย แบบบางอย่างที่บอกไปครูทำงานที่ CIA บางคนเป็นคนเขียน report แบบว่า ช่วง Supreme Court Justice มีเคสปัญหาอะไรมาเนี่ย ก็เรียกอาจารย์ที่เนี่ยไปคุย อาจารย์ก็จะไม่ได้มาสอน มันจะมีอะไรแบบนี้บ่อยมาก ต้องบอกว่าข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของ Georgetown คือ มหาลัยมันเรียกว่า Hilltop เพราะมันมีแต่เนิน ดูดิ เหนื่อย อ่ะ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซน propaganda เอ้ยโปสเตอร์ของมหาลัย อย่างเช่นเนี่ย โปรแกรมเมอร์ needed แบบจ้างงานมหาลัยเนี้ยจ้าง rate ดีมากได้ประมาณ 20 ดอลต่อชั่วโมงประมาณ600 บาทต่อชั่วโมง มีคลับ เยอะมาก แต่ทีนี้มันมี อีเวนต์หนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือใน School of Foreign Service มีการเลือกตั้ง เดี๋ยวพาไปดู โปสเตอร์ดีๆอ่ะอย่างเช่นแบบเนี่ยก็จะลงตำแหน่ง first year representative ลงตำแหน่ง first year representative แล้วก็มีใครก็ไม่รู้ลงตำแหน่ง first year representative
อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะคะ
โหวตไม่ได้มีแค่เด็ก มหาลัยที่โหวตได้ ในหอเราอย่างเงี้ย ก็จะมี residential minister อย่างที่บอกมันก็โรงเรียนคริสต์นะ แต่มันก็กลายเป็นว่าเขามี resource ที่โรงเรียนอื่นหาไม่ได้เลยคือ ในหอของเราอ่ะจะมีเหมือนบาทหลวงอยู่ประจำซึ่งมันฟังดูแปลกๆแต่ว่าบาทหลวงแบบมีปัญหาชีวิต มีปัญหาเครียดอ่ะ มีปัญหาเรื่องไม่รู้อะเรื่องศาสนาไปคุยกับเขาได้ แล้วบาทหลวงเราอ่ะอยู่ชั้น4เขาชอบทำคุกกี้ให้ทุกคนกิน ใครอยากเรียนการเมืองศาสนาได้หมด แต่มีจุดเด่นหนึ่งของ Georgetown คือเรียนภาษา อย่างอาคารขวาซ้ายมือเนี่ย Slavic Language Department German Department อยู่ข้างบน ถ้าใครอยากเรียนภาษาเพื่อใช้จริงๆ ใช้ในเศรษฐกิจ ใช้ในการเมือง คนที่มาเชิญมาคุยก็เป็น Secretary of State State Department Secretary General ของสหประชาชาติประมาณเนี้ย ใครที่อยากเข้าถึงโลกจริงๆอ่ะ ให้มาเรียนที่โรงเรียนนี้เลยเอามาคำถามที่ว่า why Georgetown ใช่ไหม ตอนที่ได้ accept early ก็มาเยี่ยมมหาลัยตอนประมาณเมษาปีนี้นี่แหละ แล้วตรงโถงเนี่ยที่เรายืนอยู่อ่ะ มันมีบูธ College Democrat กับ College Republican มาตั้งตรงข้ามกัน มีบูธ Pro Life กับ Pro Choice ก็คือมาตั้งตรงข้ามกัน แล้วเขาก็ตะโกนด่ากัน หรือพยายามแย่งลูกค้าจำได้เลยว่าไอ้บูธ Pro Life อ่ะ จู่ๆเดินไปบูธ Pro Choice แล้วก็ดึงผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันมาจอยมาร่วมกับเราดีกว่าหลายมหาลัยก็จะเคลมว่าเรามีความ diversity ด้านคนด้านความคิด ในนี่ส่วนตัวเลยนะ คิดว่าไม่เคยเจอที่ไหนที่ มี conversation มี discussion แล้วก็มีการถกเถียงกัน แบบ friendly นะ แบบไม่ได้เถียงกันใน Twitter แบบเถียงกันแบบ respectful อย่างเนี้ยตั้งแต่มานอนตี 3ทุกคืน ไม่ใช่ทำงานนะ คือนั่งใน common room อะแล้วก็จะมีเพื่อนมานั่ง คนนึงเป็นคาทอลิก แบบคาทอลิกจ๋า อีกคนนึงเป็น atheist ที่สูบกัญชา มีคนเป็น socialist มีคนเป็น Republican มีคนเป็น Democrat แล้วก็นั่งเถียงกันทุกเรื่อง เรื่องการเมือง เรื่องการทหาร เรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง immigrant คุยมาหมดแล้ว จนตอนนี้ต้องพักแล้วเพราะเริ่มมีงานเข้าแล้ว มันมีอีกบูธหนึ่งที่เจอเมื่อไม่กี่วันก่อน คือ club fair ตรงเนี้ย มันมี Israeli Alliance Club เป็นคลับความสัมพันธ์ของอิสราเอล ตั้งข้าง Peace for Palestine Club Alliance มันเป็นความ แบบคนมันชนกันทุกวัน แต่มันชนกันแบบ respectful แล้วมันได้ความคิด เลยรู้สึกว่า มันจะเป็น experience ที่หาที่มหาลัยอื่นไม่ได้จริง ๆ แล้วที่แบบจะมีมานั่งเถียงกัน คนที่เป็นศาสนาไม่เหมือนกัน เถียงกัน หรือว่าคนที่การเมืองไม่เหมือนกัน แล้วพอจบทุกคนจะจับมือ shake hand แล้วก็bye bye กัน เออแล้วดีซีแต่ก่อนอ่ะมันเป็นหนอง ที่เขา ล้างออกก็เหมือนเขตปทุมวันนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเมือง มันเลยเป็นเมืองที่แบบสร้างมาจากดิน แบบวางแผนมาอย่างดี เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก แล้วก็สมมติที่เลือกดีซีวอชิงตันด้วย Georgetown มาอยู่ดีซีด้วยอีกเหตุผลหนึ่งคือ ตอนแบบ January 6 ที่คนไปบุกคอนเกรสในสหรัฐอ่ะ จุดสำคัญในประวัติศาสตร์ใช่ไหมเราอยากอยู่ในเนี้ยมีใครมีประท้วงอะไร มีใครจะไปบุกบ้านไบเดนอะเราอยู่นี่ มีประท้วงเราเดินเข้าได้เลย ง่ายมาก
แล้วอย่างตอนเตรียมทุนคิงดิวมีแบบต้อง plan เตรียมยังไงบ้างไหม
คำถามนี้คำถามยอดฮิตก็ ถ้าพูดตรงๆเลยนะ ตอนเข้าม.4 เข้าเตรียมอุดมเหมือนพี่พีชอะ ก็คิดกับตัวเองว่าเราผ่านระบบการศึกษาไทยมา 9 ปีแล้ว เราจะอยู่อีก 4 ปี อาจจะบวก 2 ในไทยต่อได้ไหม และคำตอบตอนม.4 ตอนนั้นคือไม่ แล้วก็ถามตัวเองต่อว่า เรามีต้นทุนชีวิตพอไหม ที่จะ มาเรียน เพราะว่า Georgetown บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่ามหาลัยมันดีมันสวยก็จริง แต่ว่าค่าเทอมปีละ 90,000 ดอล ประมาณ 4 ล้านบาทต่อปี มันโหดมาก แล้วก็ financial aid ค่อนข้าง ใจร้าย แล้วก็เลยรู้เลยว่าต้องใช้ทุน ต้องทุนเท่านั้นถึงจะมาได้ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเรื่องทุนคิงขนาดเราไปฝั่งทุนโอลิมปิกภูมิศาสตร์ แล้วก็ลองเอาทุนคิงดูเพราะว่าทุนคิงมันแบบ ไม่มีข้อผูกมัด แล้วเรียนอะไรก็ได้ ซึ่งเราคงไม่อยากเรียนภูมิศาสตร์อย่างเดียว ก็อยากมาเรียนนี่แหละ passion ชีวิตคือการเมือง ไม่งั้นไม่ลง Academic Council นั่นหรอก เอาเป็นว่าเตรียมตัวตั้งแต่ม.4 คือเหมือนต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจากชีวิต ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าต้อง limit ตัวเองว่าแบบไม่ได้ทุนแล้วโลกจะจบนะ แต่เหมือนพอมี goal ระยะสั้นอันหนึ่งให้เราแบบ motivate ตัวเองทำงานต่อ ถามคนที่รู้จักที่ได้ทุนคิงเนี่ยทำยังไง มันก็เป็น resource ในชีวิตที่ดีมาก การสร้าง skill พวกนี้จะใช้มาในมหาลัยด้วย connection การหาข้อมูลพวกนี้ จะใช้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต
แล้วแบบนี้ถ้าน้องๆที่แบบอาจจะอยู่ในโรงเรียนที่ไม่ได้มีรุ่นพี่ที่แบบเคยได้ทุนมาก่อน จะแบบสามารถเตรียมตัวหรือว่าติดต่อรุ่นพี่ที่เคยได้ทุนมาก่อนยังไงบ้างไหม
เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครอยาก ถามเรื่องทุนคิงอะไรอ่ะวันนี้ก็เพิ่งผ่านมาได้ 2 ปี ยังจำข้อสอบได้อยู่ ก็ ถามเราได้ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบโรงเรียนอาจจะไม่มี resource พอ ความรู้ทุกอย่างอ่ะ มันหาออนไลน์ได้ในโลกปัจจุบัน เพราะเนี่ยตอนอยู่อย่างเนี้ยอยู่เตรียมอุดมคนจะบอกว่าแบบโอ้โหโรงเรียนมาเรียนโหดไงไม่นี่โดดเรียนทุกวัน แล้วเราก็ไปศึกษานอกห้องเอง อ่ะดู YouTube อย่างข้อสอบทุนคิงมันถามเรื่องแบบประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยก็ถามเรื่อง imperialist แบบว่าการล่าอาณานิคม นี่ได้จาก YouTube หมดเลยนะ
อ
โรงเรียนไม่เคยืสอนเลย
ม
รู้สึกว่า personal curiosity อ่ะ ความทะเยอทะยานในการอยากรู้เพื่อรู้อ่ะเป็น skill สำคัญที่สุดทุกอย่างตอนเนี้ยมันหาด้วยตัวเองได้ มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มหาไหม ใครอยากรู้อะไร อยากรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์พวกเนี้ยเปิด YouTube เลย ที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็เพราะว่าดู YouTube ภาษาอังกฤษ มันมี ประโยชน์มากกว่าที่เราคิด
ขอบคุณดิวมากๆเลยที่มาพาทัวร์ก็แบบเป็นมหาลัยที่ทั้งสวยทั้งมีความหลากหลายของทั้งนักเรียนอาจารย์ แล้วก็เปิดกว้างทางความคิดด้วย
ใช่
ใครที่สนใจก็สมัครกันได้
มาก
หรือใครมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อดิวได้เลยที่
ๆใช่เดี๋ยวพี่จะติด IG ก็ได้นะเออ
ได้เดี๋ยวขึ้น IG มาตรงนี้
@diwthederp มันคงขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเออตามนั้นแหละก็ใครมีคำถามเรื่องทุนคำถามเรื่องมหาลัยถามได้หมดหรือว่าใครที่แบบ เออไม่ได้จะชิงทุนแต่ก็อยากรู้ว่า Georgetown มีโอกาสอะไรอะไรอีกก็ถามมาได้เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่กันไป4 ปีเราต้องการคนไทยมากๆเหงา
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
โอเค
ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามพวกเราสองคนได้หรือ comment ไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เออขอบคุณครับ sharestudy